สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะมาเชิญชวน พี่ๆทุกท่านเนาะรวมถึงประชาชนนะครับที่ เล็งเห็นเนาะว่า ลุงพีเนี่ยครับเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเนาะครับ ผมอยากจะมาเชิญชวนทุกคนเลยครับ ถ้าเห็นในการทำงานของลุงพี เห็นในความสามารถเนาะเห็นในผลงานความดีที่ท่านทำมาเป็นลำดับนะครับ ผมอยากจะให้ ทุกคนนะร่วมกันติดแฮชแท็กนะครับ ขอลุงพีเป็นนายกนะครับแล้วก็อีกแฮชแท็กหนึ่งก็คือ ลุงพีนายกคนที่สามสิบสามนะครับ ส่วนเหตุผลเหรอไม่ใช่ว่าผมพูดลอยๆนะครับผมมีเหตุผล ว่าทำไมผมถึงเห็นว่า สมควรที่จะผลักดันและมันถึงเวลาแล้วที่พวกเรา ประชาชนชาวไทย จะต้องมาหลอมรวมจิตใจกันส่งคนดีๆนะครับคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนอย่างลุงพี พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคให้เข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามของประเทศไทยนะครับเเดี๋ยวลองไปฟังเหตุผลกันแล้วกันครับ
เขาคนนี้เคยทำงานที่รุ่งโรจน์ในสายอาชีพข้าราชการตุลาการ เป็นถึงอดีตผู้พิพากษา และได้ตัดสินคดีความ ด้วยหลักความเป็นธรรมและเสมอภาคนำมาซึ่งความเป็นธรรมให้สังคม แต่จากสาเหตุบ้างประการ บวกกับอุดมการณ์ที่แน่วแน่ ที่ต้องการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ เนื่องจากการตัดสินคดีความมิอาจทวงคืนความยุติธรรมให้ครอบคลุมได้ทุกกรณี เพราะเพียงแต่อำนาจที่มีนั้นจำเป็นต้องตัดสินคดีความไปตามตัวบทกฎหมาย และสาเหตุนี้เองจึงทำให้เขาคนนี้ตัดสินใจเข้ามาทำงาน ทางการเมืองเพื่อแก้ไขกฎหมายให้ทันสมัย เป็นธรรมและเสมอภาค เขาคนนี้มีหลักคิดที่ชัดเจน ไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญ บททั่วไปหมวดหนึ่ง ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ และหมวดสอง พระมหากษัตริย์ไม่แก้ไข เขาคนนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นเกมการเมือง เขาคนนี้ไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวก เขาคนนี้พิทักษ์ราชันไม่แก้ไขไม่ยกเลิก ไม่นิรโทษกรรม มหนึ่งร้อยสิบสอง คดีความที่เป็นภัยกับความมั่นคงของรัฐ เขาคนนี้มีปณิธานที่ตั้งมั่นที่จะแก้ให้ปัญหาทางด้านพลังงานของชาติ ให้มีความเป็นธรรม เพื่อสร้างสมดุลแห่งห่วงโซ่อุปทานหมู่ เพื่อรักษาดำรงไว้ซึ่งผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เขาคนนี้ปกป้องภาษีประชาชนจากการทุจริตคอร์รัปชัน รวมทั้งสัมปทานที่ไม่เป็นธรรมในอดีต ไว้หลายกรณีเช่น คดีโฮเวนที่ปกป้องภาษีประชาชนไว้ได้กว่า สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท ที่กินระยะเวลายาวนานถึง สามสิบสี่ ปี คดีทางด่วนบุรพาวิถี ที่ปกป้องภาษีประชาชนไว้ได้กว่า ก้าพันหกร้อย ล้านบาท ที่ต่อสู้ยืดเยื้อมากว่า สิบหก ปี เขาคนนี้ใช้หลักธรรมาภิบาล พลิกฟื้นชีวิตองค์กรการบินไทย และเขียนแผนฟื้นฟูการบินไทย จนช่วยให้กลับมาเป็นองค์กรที่มีชีวิตอีกครั้ง เขาคนนี้ใช้หลักกฎหมายที่เป็นธรรม ช่วยเหลือชาวนาที่ถูกโกง ด้วยการจัดสรรกองทุนยุติธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาให้ชาวนาที่ถูกกลุ่มทุนเอารัดเอาเปรียบ เขาคนนี้จัดสรรที่ดินทำกินให้ประชาชนที่ยากไร้ เพื่อสร้างความมั่นคง สร้างคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนอย่างเท่าเทียม เขาคนนี้ไม่เคยปฏิเสธ การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อันสืบเนื่องมากจากความเดือดร้อนของประชาชน รวมทั้งยังคอยให้การช่วยเหลือ ติดตามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนอย่างยั่งยืน เขาคนนี้ยังมีหลักคิดและวิธีปฏิบัติทางด้านการศึกษา ให้มีความก้าวหน้าทันสมัยทัดเทียมนานา อารยประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า โดยที่ไม่ทอดทิ้ง รากฐานทางวัฒนธรรมรากเหง้า ขนบธรรมเนียมประเพณี วิถีไทยและความเป็นชาติ โดยนำวิชาประวัติศาสตร์ มาประยุกต์ ให้ตอบรับเข้ากับหลักสูตร เพื่อให้มีความทันสมัย เคียงคู่สังคมและวิถีความเป็นชนชาติไทย ได้อย่างบูรณาการ เขาคนนี้มีหลักคิดที่จะสร้างกฎหมายเพื่อการป้องกันและป้องปราม เพื่อไม่ให้ผู้มีอำนาจหน้าที่ เจ้าหน้าที่รัฐ และผู้มีส่วนร่วม ในการทุจริตคอร์รัปชัน ครั้งอดีตเคยเป็นผู้ผลักดันร่างกฎหมายให้คดีไม่มีวันหมดอายุความ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมีผลบังคับใช้มาจนถึงปัจจุบัน และอนาคตจะผลักดันกฎหมายให้มีอัตราโทษสูงสุด ถึงขั้นประหารชีวิต ฟังไม่ผิดครับเขาคนนี้จะผลักดัน กฎหมายฐานแห่งการทุจริต คอร์รัปชันในอนาคต ให้มีอัตราโทษสูงสุด ถึงประหารชีวิตประหารชีวิต เขาคนนี้ปกป้องผลประโยชน์ชาติเขตแดนของรัฐ อธิปไตยของชาติ ด้วยหลักความมั่นคงและข้อกฎหมายที่เป็นธรรม เพื่อพิทักษ์รักษาไว้ซึ่ง สิทธิในอธิปไตย อำนาจอธิปไตยของชาติ หากสยามยังอยู่ยังยืนยง อธิปไตยของชาติย่อมไม่ถูกทำลายฉะนั้น ไม้ใหญ่จะยืนทนงอต้านแรงช้างสารอยู่ได้ ก็ด้วยรากที่อย่างลึกและแข็งแรง แล้วเราจะยอมปล่อยให้ เขาคนนี้ต่อสู้ เพียงลำพังอีกต่อไปได้อย่างไรกัน